สวัสดีครับ ผมบอลเชิญยิ้มนะครับ วันนี้นะผมมีสิ่งดีๆมาบอกให้กับพี่น้องทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ คือจะบอกว่าคือผมเนี่ยเคยประสบปัญหาคือมีฝ้าคุณอาจจะไม่เห็นบางทีเราเจอแสงแดดหรือไฟจากกองถ่ายนะครับ มีฝ้าแล้วบางทีอาจจะเกิดกระจุดๆๆนะครับด่างดำรอยด่างดำแล้วบางทีแต่งหน้าจนเป็นคือเป็นสิวพูดง่ายๆรูขุมขนไม่กระชับครับ วันนี้ครับผมมีสิ่งดีๆมาบอกครับ นี่คือเซรั่มนะครับแบรนด์ MY Rose Water Serum นี่ เป็นน้ำกลิ่นกุหลาบอะ คือมันดีจริงๆครับพี่น้องครับนะฮะผมลองใช้แล้ว 3-4 เดือนนี้นะฮะรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเรามันดีขึ้นจริงๆ ไม่ยากครับ ขวดเดียวจบทุกอย่าง ขวดเดียวจบทุกอย่างครับ ดู นี่หยอดครับหยด 1 2 3 4นี่ เห็นไหม แค่ 4-5 หยด ถูถูถูแล้วผมบอกเลย แห้ง แห้งไวมากอ่ะ มันซึมอ่ะ มันซึมเข้ารูขุมขนเราอ่ะเห็นป่ะเนี่ยซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะ นี่โบกโบกเข้าหน้าให้ชามโบกโบกเข้าหน้าให้ชามเช้าเย็นคุณทาไปเลย เนี่ยเห็นป่ะคุณดูเนี่ยคุณดูเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ใต้ตาใต้ตาเห็นไหม ให้ฉ่ำตื่นเช้ามา หน้าคืนสภาพ ตื่นเช้ามาหน้าคืนสภาพ คือไม่ต้องไปเข้าคลินิกอะไอ้เข้าคลินิกอะไม่ต้องไปเข้าคลินิกให้วุ่นวายนะจริงๆนะอีกอย่างนะพวกผิวแพ้ง่ายๆอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เพราะอ่อนโยนสามารถทาได้เลยนะเนี่ย หากใครนะที่เป็นฝ้าหนาๆหรือแบบปัญหาหน้าเยอะนะทาเลยทาเลย วิธีใช้ เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ ตัวเดียวจบตัวเดียวจบนะครับผมวันนี้ครับเรามีราคาโปรโมชั่นอ๋อคุณบอกเลยว่าความปลอดภัยมีอย.คุณตรวจสอบได้เลยครับ ตรวจสอบได้เลย แล้ววันนี้ครับ ราคาโปรโมชั่นผมมีมาบอกกับพี่น้องทุกคนครับ1ขวด290 บาท1ขวด290 บาท2ขวด500 บาท โอ้โห2ขวด500 บาท คุ้มอ่ะคุ้มอ่ะส่งฟรีส่งฟรี เก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ นี่ My Rose Water Serum